คุณผู้ชมปัจจุบันในโมเดลตอนนี้อยู่ในเกม Dying Light 2 part ที่3ครับ โอ้โห ห่างหายกันไปนานมาก ไปหาฮากอนดีกว่า เฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยโหลดโหลด เฮ้ย มาถึงก็ กระตุกกันเลยทีเดียวโอ้ยมืดเหี้ยอะไรเนี่ย เฮ้ย
I keep telling everyone
ทำไมมืดขนาดนี้ ไม่ใช่แล้ว
we should be getting ready for winter.
เออ ยืดเกินไป ไปไหนวะพี่ชาย เฮ้ย เราต้องออกไปข้างนอกเหรอ ดีเปิดไฟ ไปไหนอะ ไม่รู้วิ่ง อุ๊ย สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้ยกระตุกกระตุกจังเลย ไม่เห็นหรอก ไม่มีทางเห็น ไม่มีทางเห็น ลืมไปแล้ว ต้องขยับไปเรื่อยๆเขาอยู่ไหนไม่รู้นะ เราจะตามข้างบนไป สีเหลือง หรือว่าแถวนี้ก็มันสแกนไงวะคิวนี่ อย่างนั้นจะเป็นพวก โอ๊ย โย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  โดดขึ้นได้ไหม โอ้โห แข็งแรงมาก อยู่ไหน เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ อะไรวะ แล้วเมื่อกี้เกิดอะไรเอ้ย หยอก หยอกหรือเปล่า โอ้ย โอ้โห เลือดไหล ขึ้นขึ้นขึ้นแล้ว ขึ้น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  เดี๋ยวเหนื่อยตาย เดี๋ยวเหนื่อยตาย เดี๋ยวตก เอาเห็นอีก อย่าเพิ่งเห็นเรานะ ขอฮิวก่อน ขออนุญาตฮิว ขออนุญาตฮิว อย่าเพิ่งเห็น อย่าเพิ่งเห็น ไม่ให้เห็นหรอก อย่านะ โอ้ เอาแล้ว เอ้ย อยู่แค่นี้เอง ชิวๆ จิบๆ เอาดีก็รอดละ เย่ มาดิ มา มา โอ้ย โอ้ย เอาโอ้ย แม่ตกใจหมด ใช่
Hakon.
ฮากอน
You're a better climber than one crazy girl I used to know.
ปีนอย่างกับผู้หญิงเลย
She was something. She even wanted to climb the tallest building in the city,
ชีต้องมี อะไรสักอย่างแน่เอ้าเฮียเมื่อกี้ไม่ได้ด่ากูเหรอ
the VNC Tower.
Was she one of your wives?
ทำไม
Almost. Too hot-tempered, even for my tastes.
What about this passage to the center?
นั่นเมีย นายเหรอไม่อะไม่ใช่เทส
Right. Look, from this roof you can clearly see the Peacekeepers' base.
ไม่ใช่ จะเห็น Peacekeeper อยู่ตรงนั้น พวกกลุ่ม Peacekeeper แล้วไงต่อ
Wait, you brought me here to take a look at the Peacekeepers?
คือพา มาเพื่อดู Peacekeeper ใช่ไม่
The PK are your ticket to the center.
เพื่อที่จะเข้าไป
I told you the only way to get there is through the metro tunnels.
ใน center ตรง กลางอ่ะ ผ่าน ทางอุโมงค์อ่ะ
I'll go inside and draw their attention away from the platform.
เราต้อง เข้าไปข้างใน
Then you enter the Metro Technical Station.
เนื่องจากการ แพลตฟอร์มนะให้ได้
There's an airlock there. We'll take it together to the central loop.
มันมี airlock อยู่ตรงนั้นเราต้องเข้าไปที่ Central Loop
We can't just ask them to let me through?
ก็ขอเขาให้ฉันเข้าไปไม่
No chance.
ได้เหรอไม่มี
Right now, each new face they see belongs to a suspect in their commander's murder.
โอกาสไม่มี ทางละ เนี่ยเราต้อง
They know me.
จัดการ
I trade with them sometimes. I deliver lamps from the girls, or goods from dark zones.
หัวหน้ามาให้ได้ อยู่ใน Dark Zone
There might be a few infected there. Nothing a pilgrim can't handle, though. When you get to the main station, let me know.
คิวกิมคนเดียวเอาไม่อยู่ หรอก
Now you better get some sleep.
ไปที่ main station
You'll head out at night, when there's less infected in the tunnels.
ไปตอนกลางคืนนั่นแหละ มันก็หลบพวกติดเชื้อให้พ้นล่ะ เอางั้นเลยนะ อู้ ได้เวลา บุกเข้า center ของ Peacekeeper ตรงกลาง หลับก่อน ไปตอนกลางคืน นี่ก็ตอนกลางคืนแล้ว อุ้ย เฮ้ย
Hakon.
ฮากอน
There's a creature I haven't seen before.
มีตัวอะไรแปลกๆอ่ะ ไม่เคยเห็นอ่ะ
What does it look like?
เหมือนไง เหมือนตัวอะไร ก็
No, not a big one.
ไม่ได้ใหญ่ มาก
Extremely fast.
แต่แม่งเร็ว
Probably a bolter. You can find some interesting stuff on them. But catching one requires serious hunting skills.
นั่นแหละ มันมี skill ในการล่าสูง เดี๋ยว ให้โดนมันจับได้ก็
Now is not the best time for this, Aiden.
พอละระวังไว้
Head for the tunnels.
ไปที่อุโมงค์ได้ อย่าไปสนใจมัน อ้าวเฮียแล้ว อุโมงค์ ไป ไปรุ่น ไป ไป อย่านะ ลงไงให้ไม่เจ็บดี ขึ้นนี่ก่อน มาสูงไป ตรงนี้ นี่ สบายมาก เช็คซ้าย เช็คขวา ไม่มีลงได้ โอเค กูต้องเคลียร์ก่อนไหม มีอะไรบ้างไอ้พวกไฟแคคเกอร์อะไรเงี้ย เหรียญ ใช่ใช่ ล่อพวกมันไป แล้วค่อยลงไป เพราะมัน เดาว่าน่าจะต้องใช้ เอ้า ปกติละ ไม่บวกก็ได้วะ ไม่ได้เก่งหรอก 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 ไง บอกแล้วไม่ได้เก่งหรอก ไม่ได้เก่งหรอก ไม่ได้เก่งหรอกเราอะฮะ เอ้ย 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 เจ็บ เจ็บนะ อย่านะ อยู่เดี๋ยวนี้ เออ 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 ตาย ตายเหอะ ตาย โอเค ตายแล้ว ตายแล้ว มีเราพังปะวะ รู้สึกแปลกๆ อุ้ย ได้ไงวะเนี่ย เอ้ย โห อะไรกัน ความสามารถ ระดับมีเดียม ชิวๆมาก แสดงว่า hard ก็สบายๆ เฮ้ย ช้าๆนะครับ น่ากลัวจังเลย ปีนบันไดเดี๋ยวโห ฮัลโหลโย่ วาย น่ากลัวจัง มีอะไรมั่ง กัน ภูมิคุ้มกัน แดกยา มีมีด มีดเลข3 เลข4วาย ไป ลงช้าๆ ช้าๆ ไม่ต้องกลัว เจอแล้วก็ฆ่าแม่งให้หมด แค่นั้นพอ แค่นั้นพอ แจ๊บ อย่าไปกลัว ฉันรู้ว่านายกลัว ฉันรู้ว่านายกลัวน่ะ ควักออกมาก่อนเลย เวลากลัวเราต้องหาวิธีป้องกันตัว หายใจ ไม่เห็นใคร ปีน อุ้ยท่อรูเบลเลอร์เลยวะ โอ้ค้าได้ทั่วโลกแล้วเนี่ย เฮ้ย วาย พวกมันหลับอยู่ เราต้องพามไปเรื่อยๆก่อน เราเหลือเวลา3นาที เราต้องหา ในการก่อนที่เราจะแปลงร่าง อุ้ย โอ้ วิ่งนั่นมันตัว พิศวง พวกนี้หลับอยู่มันไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่หรอก พวกที่ไม่ได้หลับนี่แหละ ไม่เก็บได้ กินได้นี่ ไงอ่ะ กินแล้วเพิ่มปะ เพิ่มดิเฮ้ย เอาไปตรงนู้นให้ได้ อุ๊ย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยทำไมไม่เห็นวะเชื่อแล้ว ขยับก่อนขยับก่อนหยอกหยอก เฮ้ยไม่อยากให้มันตื่นเลยมันจะเดินตามเราอะอย่านะ ฆ่าได้วะ เฮ้ยได้นี่หว่า เอ้าคอหักอะดิแจ๋วดิแจ๋ว เดี๋ยวนะมันหันหลังไว้นั่นอะ มันมาลาดตระเวนเหรอ เกือบเห็น takedown ก่อนไปไกลไป นี่ก็สบายดิ takedown ได้ทุกตัวอ้าว เอา ไม่ดิ ไม่รู้ดิ แจ๋ว takedown ถือว่าอันนี้ไปแล้วโอเคเยี่ยมมาก ถือว่ารู้แล้วการ takedown จ้าเอ๋ จ้าเอ๋ แค่ไหนจ้า ไอ้ ถ้าสมมติเราอยู่ใต้นั้นได้เอ้ยเวลาลืมเลยอีก45 เมตรเชื่อแล้ว อ้าว Combat Level Up เพิ่มเวลาเหรอ จัดดิ ฆ่าคนได้แล้วอ่ะ เฮ้ยเจ๋วเจ๋ว เฮ้ยสอนนะมีสอนด้วยไม่ต้องสอนเก่งเก่งมากนี่อะไรนะ เฮ้ยโดดหลบ บล็อกกับบล็อก นี่ไงปัญญาเอ้ยไม่ใช่ปัญญา ปะทะนี่ตีหนักไงเลือดไหล แข็งแรงมากเอาหลบก่อนเลยแม่งไม่ตายไม่ค่อยเก่ง เน้นหลบ กินแล้วมันช่วยอะไรวะไม่รู้
I'm in the tunnel.
เฮ้ยอะไรเอ้ยอยู่ในอุโมงค์แล้วโอเค
Okay. Now watch out for the infected.
ระวังพวกติดเชื้อ
There might be a few, or a few dozen.
ใกล้แล้วอีกนิดนึง
I'm already in the PK base. I'll throw a UV flare through the vent and you'll see how to get to the main station.
ตอนฉันถึง PK Base แล้วเดี๋ยวฉันบอกตรง main station ไปรอตรงนั้นก่อน วาย ขวาไม่มี ซ้ายไม่มีเหลือพีเสองตัวนี้ ถ้าสมมติเราฆ่าตัวเนี้ย เราจะได้ยินไหม ไม่โอ้โห อะไรอะไร อะไรอะไรขาดแล้วไงอะเรียบร้อยไงตายตายเปล่าตายตาย ต้องตายแล้วจังหวะนี้ อย่านะอย่ามีเพื่อนเยอะ เสียงอะไรไม่อย่ามายุ่ง กลัวนะกลัวกลัวมาก อุ้ยเยอะเลย อุ้ยศพ ศพจริงเปล่า จริงดิเออไม่จริงลุกแล้ว ขนาดนี้ เก็บเก็บ เดี๋ยวหมดเฮ้ยเฮ้ยมีตัวลาดตระเวนอันนี้ยังไม่ตายใช่ไหม ยัง ตัวลาดตระเวนเลย take down ได้วะ ต้องได้เฮ้ยเยอะจังวะ ลุกมาก็สนุกอะ combat เลยไม่มีหรอก stealth ระบบ combat ทันที เฮ้ยจะอยากได้วะ ทันแน่เลยทันต้องทัน ไม่มีหรอกทันแน่หรอกมีแต่ต้องทัน ยังมาวะ ต้องทัน นี่ไงโอ้โหเซียนระดับนี้ อ้าวเฮียตายแล้วกูเฮ้ย เออ โอ้โหเฮียละ เฮ้ยเอ้ยขอของกันแล้วกัน มีอะไรมีอะไรเก็บมาเก็บมาเก็บมา วายวายไม่โดนหรอกวายวายวะ สัตว์ วายวายวายลุกหมดอ้าวเฮียแล้ว มีอาวุธไหม เออทำไมล่ะ ทำไมล่ะทำไมล่ะ ขอโทษขอโทษ โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรอ่ะโอ้มันเลือดไหลเฉยสัตว์นึกวอลทิว วาเลนไทน์วอลทิวต้องอ่านยังไงครับสอนหน่อย ที่นี่เมืองอะไร เออถอยถอย เอ้ยโดนฟันแล้วถอยนี่ไงตีตีตี hit and run hit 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 and slide เอ้ยดีคอระเบิดนะเอายังไม่ฮิตเลย เอ้ยฮิตเอ้ยไม่มีแขนเอ้ยหลังเข้า เออ โอ้ย combat ล้วนๆไม่มีหรอก stealth อะระดับนี้แล้ว ฟันฟันรัวฟันรัวๆแล้วมันฟันแปลกๆก็ตีเป็นไหมเนี่ย เนี่ยข้อดีกว่าอยากเห็นหัวแรกอะเอาหัวแรกอะหัวกระจายอะ ฮะ อุ้ยอ๋อกระโดดถีบไม่ได้อะทำไม่เป็นเหรอ ทำไงวะ เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่แบบนี้แล้ว พันเอ้ย เออฉันมันแปลกๆนะ เฮ้ยเฮ้ยลุกได้ไง อะไรอะไรกัน เฮ้ยเลือดเหลือน้อยเลือดเหลือน้อย เฮ้ย2 นาทีเฮียเล่นอะไรวะ หัวแตกหัวแตกหัวแตก search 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 เป็นไงล่ะระดับ10อันนี้ง่ายมากสบายมือ อ้าวล่วง เอ้า เรียบร้อยไง โอ้ย ไม่โอ้นี่เอาอีกแล้วพ่นยาพิษ กินแล้วได้เฮียอะไรก็ไม่รู้ นี่โหฮิวันนี้โอ้เพอร์เจอร์ โอ้ ปลอดภัย ไปต่อ อะไร มาใต้โต๊ะ พ้นรอดพ้นรอด แล้วห้ามเปิดไฟเหรอต้องเปิดนี่ไม่เปิดกูเอ้ยไม่เปิดก็หาเห็น เฮ้ย เฮ้ยเฮียมันอยู่บน เอางี้เลยพี่ เตรียมไปแล้ว เปิดได้ปะเปิดได้ แล้วก็เก็บมา นี่อุโมงค์เรียบร้อยโอ้โหรอดพ้น เฮ้ยเฮียแล้วไปไหนดี ไปเร็วด่วนเลย เชี่ย1 นาที 30 วิ มีไหม ไม่ไปฝั่งนู้นละ จัดการตัวที่ขวางทางก็พอดีกว่า เดี๋ยวจะลำบากเอา เห็ด ขอยาฮิวหน่อย กินเห็ด โอ้นี่มันช่วยเรานิดนึงนี่หว่า นี่ตรงโน้นโอเค เฮ้ยฮิฮูฮ่าฮ่าโอ้โหฮิฮิฮ่าฮ่า โอ้โหฮู ฮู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 กินเพิ่มน้ำยา ไป ไปได้เรื่อยๆอยู่แล้วถ้าสมมติว่าเรามีเห็ดกินขนาดนี้ตลอด สบายมาก สบายมากครับ นี่ทางนี้เฮ้ย ขึ้นนี่ก่อนขึ้นนี่ก่อน ขี้นี่ก่อน พูดเตะเบาๆก็ได้โหแม่งเอ้ยไม่เกรงใจอะไรเลยมันไม่ทำอะไรวะ หายตัว มันเอาไว้หายตัวอ้าวอย่าเห็นนะ ฉันไม่เห็นเธอเธอไม่เห็นฉัน เฮ้ย กูฟันนะ เฮ้ย เฮ้ย เห็นกูแล้วดิ รีบนอนเลยมึงอะรีบนอนเลยมึงอะรีบนอนรีบนอนเลยมึงอะ ไม่มีอะไรครับ สบายใจได้ โอ้อิ่ม รีบไปดีกว่าเสียเวลามากแล้วเดี๋ยวจะตายออก ห้ามอยู่ในที่มืดใช่ไหมหรือว่าอ๋อใช่ต้องห้ามอยู่ในที่มืดนาน มันเป็นการกระตุ้นเขาเรียกอะไรกระตุ้น ไม่ใช่ภูมิคุ้มกันนะมันกระตุ้นอะไรวะเขาเรียกกระตุ้น กระตุ้นทำให้มีอาการรุนแรงมากขึ้น ตรงนี้มันที่แอบ สองตัว อันหลังอยู่ เทคดาวได้ไหม อ่ะเฮีย ตายก่อนเลยมึง ตายเลยมึง ไม่มีนะครับเฮ้ย เฮ้ย โอ้เราไม่น่ามาเลยเราข้ามมันนี่ได้นี่หว่า กินกินกินเยอะๆเลยเห็ดอ่ะ โอ้โอ้ข้ามตรงกลางได้ไหมนะ เย่ข้ามได้ด้วยเฮ้ย รอดแล้ว
Hakon,
ฮา กอน
I got to the flare.
ถึง flare แล้ว
Look around. The technical tunnel to the main station should be well lit.
มองรอบๆ ที มันจะมีเครื่องมือ ทางเทคนิค
I've already lured the guards upstairs.
ของอุโมงค์อยู่
I'll chat them up while you get inside.
แล้วจะมีการ์ดอยู่ข้างบน แล้วก็พยายามเข้าไปให้ได้จัดการพวกมันเข้าไปเย่ได้เลยเฮ้ย เฮ้ยไม่ใช่แล้วเอาก็ไงวะไอ อุ้ยจะพังแล้วอ่ะ นี่เลย เปลี่ยนกับ เอาใส่แล้วนี่หว่า ไม่แทนแล้วกัน อะไรไม้เหรอ เฮ้ย ขนาดนั้นเลยเหรอ <laughs> เฮ้ย
Oh, shit.
อะไร นี่ไงตัวแปลกๆ อุ้ยอ๋อตัวยิงระยะไกล มันเห็นเราไหมเนี่ยมันเห็นแล้วใช่ไหมมันถึงยิงเราอ่ะ เปิดไฟเอ้าเปิดไฟระหว่างเล่นได้ด้วยฮากอนตอนนี้รู้สึกเหมือนมีสถานการณ์แบบ เพื่อนมาเยี่ยมอ่ะ ขอจัดการเพื่อนก่อนแล้วกันก็หยอก เฮ้ยมึงยิงระยะไกลอ่ะมึงต้องไปก่อนเลยล่ะเราเนี่ยไม้นี่ไงไม้กายสิทธิ์เพิ่งเจอเมื่อกี้เลยแรงมากเซิร์ช อ้าวเฮ้ยอะไรพี่ไม้ปะล่ะ เอ้าไม้ไหมอุ้ยอุ้ยอุ้ย ก๊อกก๊อกอ่ะโอ้ย เฮ้ยอะไรอะไรมั่วแล้วเราอ่ะ อะไรโอ้ยเจอไม้พี่ไหมล่ะเฮ้ยชอบอ่ะชอบไม้ว่ะ ทำไม เจอไม้พี่ไหมล่ะ เจอไม้พี่ไหมล่ะฮะอุ้ยนี่หูไส้ทะลักไงไง โอ้หน้าแหกอ่ะไม้ ยอดจัด เอา flare ใกล้ flare ก่อนเรียบร้อยอิ่ม หอมกุนจากเตาอ้าว lockpick เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ อ้าวนี่โอ้ ไม่มีพลาดอ่ะ เฮ้ยโอ้โหเราแบบบูมบามเกินเจอวอลชิวเราช็อกนะเนี่ย ได้ยินเสียงการ์ดแล้วต้องระวัง เราต้องจัดการการ์ดเราไม่อยากฆ่าเขาเลยเราทำเขาสลบได้ไหม จริงเหรอไอ้ไว้กายอะนะ ไม่ได้ล้อเล่นนะหัวหน้าพวกเราอะ ถูกฆ่าโดย อะไรวะนะถูกฆ่าโดยการ์ดที่ทรยศเหรอหรือยังไง ไม่รู้ไม่สน อ่านบ่ทัน นี่เรากำลังพยายามลอบเข้าไปใน นี่ของผู้คนแล้วนะครับประตูตรงนี้คือจะเป็นคนเปิดไฟก็อาจจะไม่ใช่หนทางที่ดีเท่าไหร่ ฉะนั้นเพราะว่ามันรู้เรื่องแล้วจริงๆผีก็รู้เรื่องแต่เราไม่สนไงเราเดือด มันหลับอยู่ถูกต้องเปิดได้ไหมล็อกพีกอีก ไม่ใช่นี่แข็งแรงไง ระดับนี้แล้วอะ เราชื่ออะไรนะเอเดนนะ อยู่ก่อนได้ไหมว้าเอามาจากไหนนั่นอะ เราไม่ได้คราฟนะ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
Hakon,
มาก่อน
I'm inside.
เข้ามาแล้ว
Five packs. Think about it, and I'll be right back.
ห้าแพ็ค แป๊บหนึ่ง เอ้า ที่อะไรคือไฟแพ็ค อะไร5แพ็คอะไรมึงอย่ามั่ว
I'm on the platform.
อยู่ในแพลตฟอร์มแล้ว
Open the airlock. I'll be there in a second.
เปิด airlock เดี๋ยวไปแป๊บหนึ่งเฮ้ยทำไม เฮ้ย เอามาทำอะไรเดี๋ยว ฉันอยากลด skill อ่ะ เราผลักได้ไหมแบบเอาหัวผลัก อันนี้เหยียบหัว skill เหยียบหัวเหยียบปุ๊บกระโดด นี่ไงโหโดดตีสองตีนนี่อะไร อุ้ยกระโดดจากที่สูงก็เตะ นี่กระโดดจากอีกคนแล้วเตะเพิ่ม power เหรอ นี่อะไร ปึ๊บพอนี่ปึ๊บปึ๊บโอ้พุ่งไกล <laughs> มันมีประโยชน์จริงใช่ไหมนั่นอ่ะ โอเค เราไม่มีผลักหัวใช่ไหมแบบกด alternate ค้างแล้วผลักหัว ไปเปิด airlock ก่อน แบบว่ามันมีนี่ไงเราแบบสามารถผลักหัวปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บได้ น่าจะสนุก ตกใจหมด เปิด airlock ก็จะเกิดอะไรขึ้นนะ
Damn.
เหี้ยแล้วเฮ้ย
Hey, what are you doing here?
มึงทำอะไรที่นี่อ่ะเอ้ยโอ้ยโอ้ยขอโทษครับพี่ โอ้ยอยาเบาๆอ๋อ ไม่ระวังตัวเลยเอเดน อ่อนเกิน
Where did he come from?
มาจากไหน
He was wandering through the tunnels.
จู่ๆก็มาจากอุโมงค์อ่ะ
Fucking bizarre riffraff.
ไม่รู้มันยังไง
More like a renegade spy.
หรือว่าจะเป็นพวก Renegade spy
Doesn't look like a renegade.
ไม่เหมือน renegade เลย จะเอ๋เอาโดนมัด อยู่ไหนเนี่ย เอ้าเรากลายเป็นนี่ด้วยชิบหายแล้ว ตาฟ้าเลย เฮ้ย แฟร์ ช่วยได้ปะวะ อ้าวเหี้ย
He's awake.
ตื่นแล้ว ใช่ครับ ตื่นแล้ว เราโดนจับมาทรมาน
What were you doing at our base?
มาทำอะไรในฐานเรา
I'm only trying to get to the city center.
ก็แค่จะไปเมืองกลาง
The center? <laughs>
เมืองกลางเหรอ
The tunnel's gonna be closed until you hand over Lucas's killers.
อุโมงค์กดอุ โมงค์ปิดแล้ว
Bazaar scum.
ตอนที่ลูคัสฆ่าบาซ่า
How is it that you lot saw nothing, heard nothing,
ยังไม่เคยเห็นเลย ไม่เคย ได้ยินอะไรเลยว่า
and you managed to forget about the ban on passage?
หรืออะไรเลยว่าแบบ ทางผ่านมันโดนแบนไปแล้วอ่ะ
Maybe we'll start punishing you by cutting off your hands.
ก็อาจจะ ต้อง
That would improve your memory, huh?
ชดใช้ด้วยการตัดมือ ไหมโอเคไหมล่ะ
What were you doing 4 days ago?
I'm a pilgrim. 4 days ago, I was 100 kilometers away.
มันต้อง 4วันแล้วนะ
Enough, Anderson.
4วันที่แล้ว ฉันอยู่ไกลฉันเป็นพิวกิมไม่เกี่ยวกัน
We need the truth, and you won't get it through coercion.
พอแล้ว
But Commander
เดี๋ยวหา เอาความ
Lucas
Lucas always said...
จริงให้
is dead, and now I'm in command.
ลูคัสเดทแล้ว ตอนนี้ฉันเป็นคนสั่งแล้ว
You've read the reports? A pilgrim appeared in the bazaar yesterday.
พิวกิมอยู่นี่
Looks like he's not lying.
อยู่กับบาซ่า แล้วเขาก็ไม่ได้โกหก
Leave us, Sergeant. I want to talk to him alone.
ไปซะ หมวด เซอร์เจียนหมวดปะวะไม่ใช่หมวดอะไรทุกอย่างอาจารย์ เอ้ยเอ้ยโอ้เนี่ยก็แทงแม่งแม่งเกรงท้องเลยเมื่อกี้ ไอพิวกิมมันดังเว้ย แบบ
Where did you come from?
มาจากไหนเนี่ย
From Crossdale River.
From Crossdale
That's over 1,500 kilometers from here.
River โอ้โหนั่นมัน
It's actually more than 2,000.
500 กิโล เลยนะใช่ไกลมากอะ
The freeway bridges collapsed. There are no straight paths.
อีกโอ้โห จริงๆแล้วมาเป็น
And you managed to make it so far away.
พันอะ มาไกลได้ขนาดนี้แม่งน่าประทับใจมากเดินเนี่ยนะแน่นอน
Impressive.
วิ่งก็ได้แล้วแต่จังหวะ
What's it like out there these days?
เออ ว่าไงมาในวันนี้ ก็ นี่ไง ข้างนอกอะ มัน
What's it like outside the walls?
ข้างนอกก็ ไอเนี่ยมันอันตราย
You never know where danger's going to come from.
ก็เลยเข้า มา
Always new territories, new threats.
มีผู้ก่อการร้าย ใหม่ New Trade ใหม่
You came here to take shelter.
I came here because I'm looking for someone,
มานี่เพราะว่า หาใครบางคนแค่นั้น
and a lot of people are said to have survived in Villedor.
เอง ว่า
You're looking for someone.
จะเจอคนที่ฉันตามหาเขายังมีชีวิตรอดหรือเปล่า มองหา ใครอย่างนั้นล่ะ
Maybe I can help you, but not for free.
เหมือนฉันจะช่วย นายได้นะแต่ไม่ฟรี
I'm used to trading.
หรอก
What do you need?
เอ้ยเราแลกเปลี่ยนกันได้อยากได้อะไรล่ะ
No nonsense. That's good.
ก็
The tunnel will be closed until I find our commander's murderer,
น่าก็ดีนะ แต่ตอนเนี้ยอุโมงค์มันปิดไง เพราะว่า
Commander Lucas. His body was found in the bazaar, horribly mutilated.
commander โดนฆ่า เราพบศพเขาแม่งเละ เป็นขี้เลย
The people of the bazaar aren't making this easy.
บาซ่าไม่รอด
They're proud and loyal. They refuse to turn anyone in.
พวกเขา ภูมิใจแล้วก็ซื่อสัตย์
But command has lost its patience.
ซื่อตรงแต่
I have orders from the top, Pilgrim.
คำสั่งบางคำสั่งมัน
If the inhabitants of Old Villedor continue to revolt, our army will come here and burn the bazaar to the ground.
โอ้ยไม่ทันแล้ว เรา ทหารมารวมนี่แล้วก็ร่วมกัน
Now, I'd rather avoid that.
เผาบาซ่า
What do you need from me?
แล้วอยากได้อะไรจากฉันนะ
Lucas had a weapon, a rare set of brass knuckles called the Lazarus.
ลูคัสต้องการ ลูคัสมีปืนมีอาวุธมีทุกอย่าง
This is the key to finding the killer.
เราต้อ ง
If you learn anything about the Lazarus,
หาวิธีการที่จะ จัดการฆ่ามันให้ได้
tell me,
วิธีการสู้
and I will most certainly return the favor.
อยากให้นายช่วย
It's worth a lot, and we didn't find it on his body. I think someone from the bazaar may have appropriated it.
ถ้าสมมติเราไม่ เจอศพเขา แสดงว่าบา ซ่า อย่าให้มันเป็นอย่างนั้นอะไรวะ Why should I touch you? เออแล้วทำไมต้องเชื่อใจ อ่ะ
And why should I work with you?
แล้ว ถ้าทำให้
You attacked me and accused me of murder with no proof whatsoever.
ใช่ นายเป็นคนเปิดฉันก่อนนะ
Our mistake. You're clearly not the murderer.
โทษทีเราผิดแรง แต่เราก็ไม่ได้ฆ่า
Why can't you investigate on your own?
ใครนะ
I hardly know anyone here.
เราคิดว่าฉันจะช่วยได้เหรอแล้ว
That's exactly why you can help me.
มันยากนะ ที่จะเชื่อ เพราะเราโดนไปแล้วทีนึงไง
Nobody will talk to us.
ก็จริงๆแล้วก็
To them, we're occupiers.
ไม่เป็นไร ก็คือ เราจะพยายาม
The fact that we clear the streets of the infected and catch criminals
แต่ก็คือเราต้องการจะเคลียร์ถนนแค่นั้นเอง มันก็เลยเกิดอาจจะไปโดนคน
doesn't matter. What matters is that we eat their food and drink their water.
ด้วยแบบว่ามาแล้วก็เลย ต้องทำร้าย
But you,
ทั้งอาหารทั้งอะไรเสบียงต่างๆมันก็
you're a pilgrim.
น้อยเราก็เลย ต้องจัดการ
There are many ways you can help people.
ซึ่ง นายเป็นพิลกริมนายคิดนายน่าจะช่วยคนของพวกเราได้แล้
And you're from the outside. They can trust you.
วพวกนายเป็นพิลกริมพวก
They tried to kill me.
เขา เชื่อใจนายเขาต้องฆ่าจะฆ่าฉันด้วยนะเชื่อใจ
Nah, look, we're their only chance. If you want to get to the center, that is.
มันก็มีโอกาสบ้างนะบางครั้งแต่มันก็เป็นโอกาสเดียวที่จะเข้า
So,
ใน
will you help me?
ตรงกลางได้ เมืองกลางได้คิดว่าช่วยไหม ไม่ช่วยอ่ะ
I don't want to get involved in your conflicts.
ไม่อยากจะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของนายอ่ะ
Look, if you have nothing on me, can I get out of here?
คือถ้าสมมติไม่มีอะไรแล้วไปได้ไหม
I won't hold you by force.
ก็ไม่รู้จะขังไว้เพื่ออะไร
But remember,
แต่จำไว้นะ
cooperation with the peacekeepers can pay off.
คอร์ปอเรหน่วยของ Peacekeeper ไม่ได้จ่ายใครง่ายหรอก ก็ไม่ทำหรอก นายมีปัญหาอะไร
Blame on me. Can you believe
จัดการหาเองได้เว้ย
You know they don't pay overtime here, right?
Don't matter to me.
ไม่ใช่หรอกคือเราอยากลองอ่ะด้วยตัวเองอ่ะถ้าสมมติให้คนอื่นช่วยแล้วเข้ากับกลุ่มนี้ใช่ไหมมันก็
You can always
เราเพิ่งเจอไงเราอยากจะไปหาในที่หลายๆที่ถ้าเราว่าเราเสียเวลาช่วยตรงนี้เราอาจจะแบบ อาจจะเป็นผลไม่ดีต่อที่อื่นว่าที่ไหนที่ดีกันนะนี่เรายังไม่รู้จักเขาเลย ไม่เป็นไรแล้วเราเดินไปไหนรู้เรื่องเหรอเนี่ย ไม่รู้ว่ะ 1.4 กิโลอะไรวะน่ะ
I don't believe the commander was killed by anyone from the bazaar.
ฉันไม่เชื่อเลยว่า
Who else would want him dead? Fuck no.
หัวหน้าเราจะโดนฆ่า commander หัวหน้าผู้พัน
I hope the kids are all right.
แล้วกัน
Guy like that seems bound to have enemies all over.
เด็กนั่นพูดถูก อ้าวทางไปไหนต่อ นี่ไงโหเก็บของไงของเราปะเนี่ย อ้าวห้องเรานี่ ใช่เลย item นอนห้องนอน อ้าวห้อง นอน
Hey, Hakon, are you there?
หากร อยู่ไหม
Aiden, buddy.
ว่าไง
Good you're alive.
เอ้ยยังไม่ตายนี่หว่า
Yeah, I got caught and questioned.
มีปัญหามีอยากอะไรอยาก
Good.
รู้อ่ะ
They didn't kill you.
ไม่ได้ฆ่านายเหรอ
Meet me outside.
เจอข้างนอกหน่อยดิ ได้สบายมาก
Hope Ader's got a plan to solve the water issue.
Talk to Hackens แล้วมันไม่ได้ฆ่านายเหรอ
That's hard for me to imagine.
ไม่ได้ยุ่งอะไรกับนายเหรอคือนายอยู่ข้างนอกมันก็ไม่ได้ทำอะไรนี่ มันไม่ได้มีปัญหา เช้าแล้ว
You must help us. Otherwise, there will be a rebellion.
คุณต้องบอก เราว่าทำไมเป็นอย่างนี้
Help us in the investigation. We'll help you with the bandits.
ตอนนี้กำลังอยู่ใน วันการสืบสวนนะเป็นพวกของโจรหรือเปล่า
I told you already.
ก็บอกไปแล้วไง
Nobody in the bazaar had anything to do with Lucas's death.
Then why won't you let us search your homes, huh?
เราทำ อะไรเกี่ยวกับเรื่องบาซ่าไม่ได้เพราะลูคัส ตายไปแล้ว
If everyone is so innocent, then there'd be nothing to hide.
แต่เราเลิก ค้นหาไม่ได้ไงถ้าสมมติคนที่คน ไม่รู้ไม่เห็น
Keep your brutes away from our homes, Anderson.
เขาต้องการที่อยู่ คิดว่ามันรุนแรงไป ไหมล่ะ
So you're hiding someone.
หรือว่า นายซ่อนใครไว้ล่ะ
Time is running out, Clive. You don't hand over the killer, we'll raze your precious bazaar to the ground.
หรือว่า นายช่วยพวกฆาตกร ที่ฆ่า
Sow the wind and reap the whirlwind, Anderson.
คิด ว่า ฉันทำเห รอ
Don't bite off more than you can chew, old man.
อย่าพูดมากกันนะไอ เวน
Aiden, come on. I'm on the roof next to the metro.
เอเดน ออกมาเหอะอยู่ ตรง
I got your six. Move on.
อะไรเหรอวะรูปอะนะไม่ใช่หน้าต่างแน่ๆหลังคาใช่หลังคาของ Train Stations ในข้างนอก ใกล้ๆ
Howdy, citizen. Welcome to Old Philiburn's PK
เข้ามาได้เขาไม่ว่า อะไรหรอเจ๋วอะเฮ้ย ทำไมมันสวยกว่านี้แล้วแบบมองไม่ชัดเลยวะ Performance
Command Center.
มันเบลอหมดเลยมันเบลอวะต้องงี้ดิจะมีเบอร์บงเบอร์ที่อะไรเยอะแยะ เอ้าเราตอนนี้ก็ถึงเวลามอควรแล้วครับก็ขอลาเพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่ part หน้านะครับก็กลับมาก็ นะครับเราจะเล่นให้มันจบซะ เจอกันใหม่ part หน้าจุ๊บๆ